บิ๊กแจ๊ส
ท่านคมวิทย์เมื่อครั้งที่เสอ้ายเนี่ย
ครับ
โดนไป2 ยกยังแก้ไม่ได้นะ
อืมครับ
ยังแก้ไม่ตก
แล้วก็จะไม่มีอีหมอบ้าด้วยนะคะไม่มีอีหมอบ้ามาบอกว่าแก๊สน้ำตาเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่หมอบ้าตอนนี้กำลังไปทำเรื่องให้เอกยึดอยู่ไปขุดหลุม
มันบ้าเหรอพี่ก็คือหลุมเนี่ยนะ
คือยิ่งนับวันมันยิ่งทำอะไรเลอะเทอะมันอย่าง
มันปัญญาอ่อน
เอกยุทธเขาเผาไปแล้ว
คุณ
แล้วการทำ autopsy เอานะ
อ่ะ
เราก็เรียนกฎหมายมาใช่ไหมเราก็รู้ใช่ไหมการพิสูจน์
ใช่ครับพี่
ครับ
เขาเรียกอะไรชันสูตรพลิกศพเนี่ยนะฮะ เขาไม่สามารถจะทำกับไอ้อันที่มันไม่มีอะไรเหลือแล้วอ่ะนะมันขี้เถ้าแล้วอ่ะมันทำไม่ได้
อืม อืม
แล้วคุณพี่คือความจริงเนี่ย
เออ เออ
อีนางหมอผีบ้าเนี่ยนะคะ
เออ
ต้องขอประทานโทษต้องเรียกมันแบบนี้
จริงๆผมก็ว่าสมควรจะเรียกนะเพราะหน้าตาก็ผีบ้าจริง
คือ อีนางหมอผีบ้าเนี่ยนะคะคือ
อืม
หล่อนเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์หล่อนเป็นหมอชันสูตรหน้าที่ของหล่อนเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
อืม อืม ครับ
ก็เฉพาะเรื่องชันสูตรพลิกศพเท่านั้น
อืม
อืม
เรื่องอื่นเนี่ยเธอไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเธอให้ความเห็นก็ไม่มี
ครับ ครับ
อืม
ประโยชน์
ไม่เกิดมันดูเสียใจมาก
อืม
มันบ้าไปแล้วพี่ คือ CSI มันเวอร์ทุกทำได้หมดทุกอย่างมัน
คือ
อืม
มัน
ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่นะฮะเมืองไทยไม่ใช่อเมริกาเมืองไทย
และอเมริกาเขาคือมันเป็นหนังพี่ผู้
ครับ
มัน
เชี่ยวชาญแผนกหนึ่งก็ทำได้อย่างหนึ่งไม่ใช่ว่ามันเก่งไปหมดทุกอย่าง
แล้วคุณต้องเข้าใจใน CSI เนี่ยนะฮะอย่างที่คุณเต้ว่านะบางคนเนี่ยเขาก็เป็นนัก โลหิตวิทยา
ใช่
อืม
บางคนเขาเป็นนักจีนอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับผม
บางคนเขาไม่ใช่เขาเป็นคนที่ศึกษาเรื่อง วิศวะอะไรต่างๆคอมพิวเตอร์เนี่ย
อะไร
แต่ละสาขาแต่ละสาขา
แต่ นี่หมอพรทิพย์เป็นได้ทุกเรื่องเลยเหรอครับ
มันทำได้ทุกเรื่อง มันไม่ใช่
คำว่าผีบ้านี่ก็ทางเหนือเขาเรียกคนที่มันประสาทพวกผีบ้า
ก็ทำได้ทุกอย่าง แบบเดชิชนกไง
โอ้
ก็พี่คือผีบ้าไหม
อย่างนั้นน่ะผีบ้า
ไปตรวจสอบในสถานที่ที่ไม่ที่ที่เกิดเหตุไปตรวจสอบที่บ้านเขาไปทำไม
เออ เออใช่ใช่
อืม
ไปทำไม
ไปทำไม
มันไม่ใช่ที่เกิดเหตุ
มันไม่ใช่ที่เกิดเหตุไปทำไม
อันดับแรกนะฮะ
เออ
เพราะที่เกิดเหตุมันอยู่ที่ถนน
อ่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็แซวๆงั้นไปนะพรุ่งนี้
ลองดูกัน
ก็เป็นวันที่พรรคประชาธิปัตย์จะพิสูจน์ตัวเองว่าสิ่งที่เขาคิด
อืม
จะได้อย่างที่เขาคิดหรือเปล่าเขาอยากจะทำทุกอย่างในพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินนะแต่เชื่อว่าได้แค่คิดนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่
ด้วย
มันค่อนข้างชัดเจนนะกรณีของทหารเนี่ย ทหาร โดยเฉพาะกองทัพบก
อืม
มีข่าวออกมาเมื่อสัก 2-3 วันก่อนเนี่ยเอาจากปากของโฆษกกองทัพบกใช่ไหม
อืม
ที่บอกว่า ไม่มีการลอยแพทหาร <laughs> ที่เข้าไปปราบปรามเข่นฆ่าประชาชนเมื่อปี 53
คือวันก่อนที่จะมีข่าวว่าโฆษกมาเนี่ยคือจะมีข่าวเราผมมีคนเจอ
ครับ
คือโยกย้ายนี่แหละนะ
นี่แหละแต่ ผมมีคนเจอว่าลอยแพมี
อืม
ก็ลอยแพไง
คนว่าจะลอยแพ
ครับเนี่ย
เสร็จแล้วก็มีพี่ไปเจอแก้ข่าว
ก็ไม่ได้แก้ข่าวแล้วก็คือโฆษกบอกว่าจะไม่มีการลอยแพ
อืม
ผมถือคติที่ว่าไม่มีมูลหมาไม่ขี้ นะเพราะว่ามันมีนี่เดือนอะไรเดือนนี้เดือนกรกฎา
ครับ
กรกฎา
ใช่
สิงหากันยา
สิงหากันยาอีก2 เดือน
อีก 2 เดือนครับโยกย้าย
อืม
ไอ้คนนี้ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเนี่ยนะไอ้ที่ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปอย่างในกรณีของลูกชายของ
อืม
สมพงษ์ไอ้บิ๊กจ๊อบผมเนี่ยไปแล้วก็ไปเลยไปแล้วก็แป๊กอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปไหนแล้ว
อืม
นะครับไอ้ที่เหลือเนี่ยไอ้ขับรถถังกลุ่มกองกำลังต่างๆนะโดยเฉพาะบุรพา บุรพา
เอ๊ะ
<laughs>
<laughs>
สุนัขบุรพาพยัคฆ์เนี่ยนะ
พยัคฆ์เออ
เขาก็จะอยู่ในที่ตั้ง
อืม
ในกรมในกอง
อืมอืมอืม
จากการที่ท่านยิ่งลักษณ์เข้ามานั่ง
อืม
เป็นหนึ่งในคณะกรรมการของสภากลาโหม
ครับ ในสภากลาโหมครับผม
และอีกอย่างหนึ่งนะพี่คือทหารปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับความจริงว่าเขาเป็นทหารอาชีพ
อืม
เริ่มมีความคิดที่เป็นอาชีพเพราะว่าอะไรฮะเพราะก็อย่างที่อาจารย์สุชาวิเคราะห์ไว้ว่าหลังจากปี 35 พฤษภาธมิฬไปแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ทหารตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มอำนาจ
ก็
โดยที่
โบราณมาโดยตลอด
ใช่ใช่
เขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ
อืม
ก็ขนาดไอ้ล่าสุดเนี่ยบิ๊กบังอ่ะ
ใช่ อืม
บอกให้ตายก็บอกไม่ได้บอกได้ยังไงก็ในเมื่อเองไม่มีอะไรเลยไปจีบแม่ค้าไข่แม่ค้าไข่บัวลอยไข่หวานน่ะ
อืม
หน้าค่าย พอเสร็จแล้วมีเงินมาตั้งพรรคได้เนี่ย
อืมอืมอืม
ไม่ต้องมาบอกนะฮะรู้ว่าคุณได้อะไรกี่พันหลายพันล้าน
คือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ทหารเนี่ยนะ <coughs> ผมคิดว่าถ้าที่พูดคุยกับน้องๆนะรุ่นน้องเนี่ย
ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความคิดเขาเป็นมันเป็นช่วงระยะเวลาที่ทหารเนี่ยนะครับซึ่งเป็นที่ยอมรับในกองทัพว่าเป็นผู้มีความสามารถ
อืม อืม ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็มีความรู้เรียนเก่งเนี่ย
อืม
กำลังจะกลับเข้ามาสู่ช่วงของการเป็นผู้บริหาร
อืม อืม
ครับ
หลังจากที่ปล่อยให้พวกกะเลวลากนะฮะซึ่งหลายคนเนี่ยนะฮะไม่เป็นที่ยอมรับเลยแม้แต่ในรุ่นของตัวเองเนี่ย
ครับ อืมครับ อืม ใช่
แต่บังเอิญมีคนเนี่ยสนับสนุนเลี้ยงกันไปเป็นกองกำลังเนี่ยแล้วก็ได้เป็นใหญ่
ก็
มันน่าจะเปลี่ยนตอนนี้เขาจะเปลี่ยนฮะเพราะกองทัพก็คือรายใหม่นี่
ตรงนี้ฮะก็ตรงจุดที่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงล่าสุดเนี่ยของกองทัพทั้งหมดโดยเฉพาะกองทัพบกเนี่ย
ครับผม ครับ
วันที่10 เมษา
อืม
คือการย่อยสลายกองทัพของบุรพาพยัคฆ์ตลอด
อืมอืม
นั่นถือว่าเป็นการย่อยสลายกองทัพเรียบร้อยแล้ว
ครับอืม
พลโทพลตรีวริศ
อืม
พิการ
อืม
นะ ร่มเกล้าเสียชีวิต
ร่มเกล้าเสียชีวิต
เสียชีวิตและอีกสองคน
แล้วเกียรติศักดิ์หรือไงเนี่ย
โล โพธินันทเดชอะไรเนี่ย
นะนันทเดชเนี่ยยังเป็นเจ้าชายนิทรา
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ตายไปอีก
ยังไม่ฟื้น นะฮะ
แล้วก็มีทหารระดับร้อยตรีเนี่ยผู้ผบ.ร้อย
อืม
ตายไปอีกหลายคนวันนั้นอ่ะ
ครับ ก็คือตรงเนี้ยคือสายของบุรพาพยัคฆ์เนี่ยนะ
บุรพาสุนัขกันแหละครับคุณพี่ไม่ต้องคือไป จะจ่า
เขาถูกวางสาย
เพื่อที่จะสืบ
เพื่อที่จะขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.
เขาวางสายครับเขาวาง
ตลอดเวลา
คือร่มเกล้าเนี่ยผมว่าเขาวางแผนว่า
สายอยู่
วางยาว
ใช้ร่มเกล้าเนี่ยให้มาเป็นผบ.ทบ.
ใช่ใช่
จากพันเอกพิเศษเนี่ยนะคะ
ก็ไม่ใช่คือไอ้ตอนนั้นไอ้ตอนช่วงก่อน10 เมษายนนะ
ครับ
ปี52วริศเนี่ยถูกวางตัวมาเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
ใช่
นะฮะเขาถูกวางมาแทนในสาอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว
อืม
ก็
นะตอนนั้นนะ
คือพวกนี้ถูกวางแผน
เขาเตรียมมาแล้วแต่พอเสร็จปั๊บเนี่ยนะวันที่10 เมษาคือวันที่ย่อยสลายกองทัพ
อืม
ทำให้กลุ่ม
บุรพาสุนัขนี่แหละค่ะพูดไป
ไม่ใช่ วงเทวันขึ้นมาแทน
วงเทวัน
นะวงเทวันซึ่งหายไปตั้งแต่ปฏิวัติเปรมมาแหละ
ครับอืม
นะครับ9 กันยา
อืม
ปฏิวัติเปรมนะฮะ
อืมอืม
ครั้งที่
อืม
2วงเทวันหายไปก็กลับขึ้นมาตั้งต้นใหม่
คือใน
นะแล้วก็บุรพาพยัคฆ์ก็ถูกฟรีซเอาไว้แล้วตอนนี้
ใช่
พอมาถึงครั้งนี้เนี่ยกรณีของ
อืมอืม
นายรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่
อืมอืม
ซึ่งเชื่อว่าเขามีนักวิเคราะห์การเมืองก็เชื่อว่า จะเข้ามาอยู่แค่สั้นๆถึงแค่เดือน
Interim
นะคือแค่เดือน
ให้พ้น
ตุลาเท่านั้นเอง
เดือนตุลาคม
มาเป็นหลักประกันว่าที่คุยกันไว้ตกลงกันไว้ในคลิปเอาตามนี้นะ
ไม่ละฮะอันที่จริงแล้วเนี่ยผมก็ยังยืนยันนะฮะผมมีความเคารพนะฮะ
ครับ
ในกองทัพของไทยทุกกองทัพนะครับ
อือฮึ
ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยในกองทัพของทุกคนเนี่ยนะคือว่าคุณจะต้องให้คนที่เก่งจริงๆคนที่เรียนเก่งคนที่มีความสามารถเนี่ยขึ้นมาบริหารกองทัพ
ครับ
แล้วกองทัพมันจะเติบโต นี่ผมหมายถึง ทุกกองทัพเลยนะครับ
ครับผม
ถ้าหากว่าเราเป็นสุภาพบุรุษกันนะเราต้องรู้ว่าเราเก่งเรื่องไหนเรื่องไหนแล้วก็ไปทำหน้าที่นั้นนะ
อืม
ผมเพียงแต่คิดว่ากองทัพเนี่ยควรจะเปลี่ยนความคิดที่บอกว่าการที่เป็นผู้มีอำนาจหรือว่าเป็นเหล่าลาภเหล่านู้นแล้วจะต้องยิ่งใหญ่เนี่ย คนที่เรียนเก่งเนี่ยเขาไม่ได้อยู่เหล่าลาภหรอกครับ
ครับ
ใช่
นะฮะเขาไปอยู่เหล่าปืน
อืม
นะฮะ
หรือบางคนก็
เหล่ายานเกราะเหล่าม้า
ไปสอนหนังสือ
บางคนก็เป็นอาจารย์อะไรเงี้ยแต่คนเพื่อนเขาเก่งนะฮะผมยอมรับเลยสมัยผมเรียนเนี่ยไอ้พวกเพื่อนๆผมที่มันเรียนเก่งเนี่ยมันเข้าเตรียมทหารเยอะ
อืม
นะฮะนี่ต้องผมว่ารุ่นหลังๆเราก็เหมือนกัน
ก็ใช่เลยครับพี่คือจะสอบ
แล้วทำไมแต่พวกนี้มันไม่เคยได้มาเป็นใหญ่เลยผมสงสัยมันเหมือนกันว่าก็มันเรียนเก่งอ่ะเขาไม่ยอมให้คนเรียนเก่งเป็นใหญ่ในกองทัพ
เพราะว่าถ้าคนที่เรียนเก่งเนี่ยก็จะมักจะเป็นคนคือพูดตรงๆเขามีจิตใจ
เขามีจิตใจที่กว้างเปิด
คือคนเรียนเก่งส่วนมากจะไม่ค่อย
อืม
ยอมสยบอยู่ใต้อำนาจของ
ไม่อืม
อืมอืมไม่จิตใจสมองเขาเปิดนะ
ใคร เขาเปิดคือคนที่เรียน
อืม
ได้เวลาแล้วที่กองทัพต้องเป็นอย่างนั้น
ก็อย่างดร.
ฮะ
เออ
พิวันอ่ะแกสอบได้ที่หนึ่ง
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ
อืม
เออ
แล้วแกเป็นคนไม่ยอมรับอำนาจเถื่อนๆคนที่เรียนเก่งส่วนมากแต่น้องแรงก็เรียนเก่งนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เออ
อืม
ผมก็เรียนเก่งนะ
ครับ
อ่ะ
เนี่ยพอมาถึงตรงนี้นะฮะมันก็เลยทำให้สถานการณ์การเมืองตอนนี้
<laughs> ครับ
ไม่เอื้ออำนวยให้กับฝ่ายประชาธิปัตย์
อืม
ไม่ใช่ฝ่ายประชาธิปัตย์พี่
มีผล ในกระบวนการเขาทั้งหมดนะฮะคือเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยตอนนี้รวน
อ่ะ
อืมอืม
พอรวนแล้วนะฮะมันก็เลยเกิดปัญหาในซีกฝ่ายเรานี่แหละ
อืม
นะครับในซีกฝ่ายของประชาธิปไตยด้วยกันนะฮะว่า
ครับ
จะเปิดประชุมสภาแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้กำลังคิดว่าจะสร้างประเด็นปัญหาให้เกิดขึ้นมา วันนี้ผม2 วัน 3 วันเนี่ยนั่งฟัง
อืม
ตัวแทนทั้งสองฝ่าย
อืม
นะผมเป็นคนกลางเป็นมอนิเตอร์
ครับ ครับผมฮะ
นะ ก็คือฟังของ ท่านวิชิตบ้าง
อืมอืม
นักวิชาการของพรรคบ้างพลเทศบ้าง
อืมอืม อืมอืม
พลเทศนี่มาในฟันธงแรงเลย
อืม
เปิดประชุมสภา
อืม
งบประมาณเข้าก่อนตามมาด้วย2 ล้านล้าน
อืม
ทักษิณก็บอกเอาตามนี้ แล้วสิ่งที่จตุพรพูดเมื่อ2 วันนี้ล่ะ
อืม
แล้วแม่น้องเกดออกมาเคลื่อนไหวล่ะ
อืมอืม
และสิ่งที่ผมเคยโพสต์ถามใน Facebook ล่ะ ไอ้ตรงนี้มันคืออะไร
อืม
นะครับความแตกแยกจะเกิดขึ้นไหม
อืม
ตรงนี้ฮะเราต้องมานั่งคุยกันแล้วจับเข่าคุยกันฉันเพื่อนแล้วครับตอนนี้
ครับ อืมอืม
เพราะว่า เมื่อประเมินกำลังของฝ่าย ประชาธิปัตย์ มันยังดีก็ได้แค่ตีรวนฮะตั้งม็อบขึ้นมาหน้าสภาเอามาโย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 
หน้าสภา พี่แต่ว่าไอ้เชื่อเถอะว่า พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีทางเอาม็อบ
จะไม่มีทาง
ไม่มีทางเอาม็อบมาอยู่หน้าสภาเพราะว่าผมก็ไม่ยอม
ครับ มันคือไอ้ตรงนี้เขาจะดูพรุ่งนี้ไงพรรคประชาธิปัตย์จะดูพรุ่งนี้ว่าเขา
ครับ
เขามีความสามารถแค่ไหน
เดินตามเกมนี้ได้หรือเปล่า นะฮะเพราะว่าสิ่งที่ไม่ว่าหน้ากากขาว กลุ่มไม่หมอไอ้หมอไอ้ปูเคมไอ้หมอตุนเลยเนี่ย
ไอ้ปูเข็ม
ฮะ ชัยวัฒน์อะไรเงี้ย
กลุ่มคือเดี๋ยวพี่ คือไอ้หน้า
คือผมไม่รู้จะว่ายังไงคือยุบ
คือ พี่ไอ้หน้ากากขาวเนี่ยต้องให้เครดิตเขาหน่อย
ยังไง
แต่แคนไทยแค่เห็นสภาพแล้วลุงแคนนะ
อืม
บอกตรงๆนะ
อืม
สภาพดูสมเพชมากที่สุดเลย
ผู้หมายถึงหน้าตาเขาเปล่า
คือหน้าทั้งหน้าตา
แนวคิด
ทั้งความคิดทั้งความโง่พี่คือไปถ่ายรูปหน้าสตช.
อืม
แล้วไปบอกว่าไอ้ม็อบตรงหน้าสตช.เนี่ยเป็นม็อบที่สวนลุม
อืม โอ้
คื
หลอกหลอกกันเองเหรอ
อสลิมตอนนี้เนี่ยนะมันเป็นโลกของยุคอินเทอร์เน็ตนะ
อืมใช่
อย่าคิดว่าจะโกหกแล้วคนอื่นเขาจะจับไม่ได้
นะ ครับ ครับ
เอาง่ายๆเลยนะไอ้เพื่อโกหกแล้วจับไม่ได้เนี่ยนะหรือว่าพูดแล้วเนี่ยไม่มีหลักไม่มีฐานเนี่ยนะอย่างกรณีคุณสาลีอองสมหวังเป็นตัวอย่าง
อืม อืม นะก็ตอนนี้ก็ท่านผู้ชมลองดูแล้วกันนะ
ไม่มีใครเขาเชื่อคุณหรอกครับ
คือสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยอย่างที่ล่าสุดเนี่ยนะก็คือกรณีของสาลี
อืม ครับ
นะอ่องอะไรก็จำมัน
อ่องสมหวัง
นะครับ
อืม
นางสาวสารีอ่องสมหวัง
คือ คนนี้เนี่ยอันนี้ผมพูดจากใจนะวันนี้ผม
อืมอืม
นั่งทำงานไปแล้วก็เปิดทีวีเนี่ย
อืม
เขาออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยผมนึกว่าผู้ชาย
ครับ
ถ้าไม่พูดว่าดิฉันเนี่ยนะคือผมไม่ได้มองไงไม่ได้มองหน้าจอ
อืม ไม่ครับ <laughs> เขามีลักษณะบุคลิกนั้น
คือบุคลิกเขาเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยมาพูดนี่มันแปลงหู
ฮะ
คือเดี๋
เกี่ยวกับกรณีถึงเรื่องที่
ยวอ่านให้ฟังเลยดีกว่าพี่
เขาขอถาม ขอถามว่าเขาไปตรวจสอบที่ไหน
เดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยนะครับ
เขาตอบว่าไง
มูลนิธิเพื่อบุรุษชี้แจงว่าการที่ผู้ประกอบการข้าวถุงไม่มาพบสะท้อนถึงความจริงใจและการให้ความร่วมมือในการปรับปรุงคุณภาพข้าวไทยย้ำการไม่เปิดเผยข้อมูลห้องแลบเป็นไปตามมาตรฐานการตรวจสอบของต่างประเทศ
อืม อ่า อืม ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่านะไอ้สิ่งที่การที่เขาไม่มา
เนี่ยผมได้ยินนี่ไม่สอนผมอดขำไม่ได้เลยมาตรฐานประเทศไหนครับคุณสาลีนะฮะผมไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
คือนี่
คือมีแต่เขาเปิดเผยโปร่งใสให้รู้กันหมด
ว่าใครเป็นคนตรวจสอบที่ไหน
แล้วเขายอมรับองค์กรนั้นขนาดไหน
แล้วไอ้องค์กรที่มาตรวจสอบเนี่ยเป็นใคร
อืมนะ
ผมจะขำว่ะฟังเมื่อกี้
คือแล้วมันเป็นหลัก
ผมไม่เชื่อว่าคุณจะสามารถให้สัมภาษณ์แบบนี้ได้อ่ะแล้ว
พูดไปแล้ว
มันเสียคนนะคุณสาลีนะ
ฐานทางวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นผลที่ออกมาเนี่ย
ครับ
มันย่อมเป็นจริงเสมอ
อืม
ใช่มันมีการทดสอบมีหลักฐานนะครับมีอะไรต่างๆอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
สอบ 1 บวก 1 ต้องเป็น
อืม
ใช่เป็นวิทยาศาสตร์
2 มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับคุณสาลี
ถ้าคุณมั่นใจนะฮะว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยถูกต้องเนี่ยคุณเปิดมาเลยว่าที่ไหนแล้วก็
ไม่ คือ
อ๋อ
เราจะได้ตรวจสอบกลับไปว่าของคุณเนี่ยนะเป็นของที่เราเชื่อถือหรือเปล่า
อืม อืมใช่
อ๋อ
คุณมาพูดอยู่คำหนึ่ง
คือวันนี้เขามาพูดเขามาบอกเนี่ยนะที่เขามาบอกนะผมบอกว่า
เ
ติดต่อกับผู้ประกอบการให้มาพบแล้วเขาไม่มา
มันเป็นเรื่องอะไรของผู้ประกอบการเขาไม่ให้ราคาคุณ
แสดงว่าเขาไม่เห็นคุณในสายตาแล้ว
อ่า
จบแล้วคุณสาลี
นะฮะ คุณสาลีผม
จบไปแล้วครับ
<laughs> ชนกันเลยผมก็จะพูดอีกคำหนึ่งคุณสาลีฮะเขาไม่ได้ถามคุณนะฮะว่าคุณใช้เงินไปเท่าไหร่ในการ
แล้ว
อ่า
ตรวจสอบ
ครับ
นะเขาถามว่าคุณให้ที่ไหนตรวจสอบคุณไม่ต้องมาพูดเรื่อง700,000ผมก็ไม่เชื่อด้วยคุณใช้
ตรวจที่ไหน
บ้าไปแล้วเหรอพี่
700,000 ผมก็พูดได้เขาให้สัมภาษณ์ในลงในข่าวสดนะ ว่าใช้เงินไป 700,000
46 ตัวอย่าง 46ตัวอย่าง นะฮะอันนี้ผมพูดในกรณีที่เป็นผู้บริหารแล้วกัน
ครับ
ให้เงินไป700,000คุณไปซื้อข้าวมาให้46ถุง แล้วเอาเข้าห้องแลบ46 ถุงถุงละ 100ผมให้ 200แล้ว
ผมหารให้ก็ได้ 46ถึง 700,000
ผมให้ถุงละ200คุณคอร์รัปชันอะไรขนาดนี้
ถ้างั้นก็แสดงว่า 10,000 กว่าบาทอ่ะ
คุณตรวจสอบอะไร คุณใช้เงินจริงๆนะมันไม่ควรจะเกิน 30,000เอาผมให้ค่ารถคุณไปแล้วแท็กซี่เอาบิลมาเบิกด้วยเนี่ยเอา
พี่ไม่ใช่แต่ว่าเขาอาจจะไปใช้แบบตรวจสอบมันแพงมันใช้น้ำยา
ไม่ควรจะเกิน 30,000
น้ำยาอะไรอ่ะ <laughs> ผมไม่เห็นมีอะไรเลยไอ้ตัวเมทิลโบรไมด์เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ
วันนี้เขาตรวจสอบออกมา วันนี้กระทรวงเกษตรวันนี้ของไอ้อะไรนะของเกษตรอะมหาวิทยาลัยเกษตรอะ
มหาวิทยาลัยเกษตร
ออกมาบอกแล้วว่าเอาตัวอย่างไอ้โคโค่นี่แหละที่บอกว่ามีเนี่ยแหละเอาไปตรวจเขาบอกว่า
อ่า
ไอ้มูลนิธิอาจจะเข้าใจผิด ว่ามีสารปนเปื้อน
เกษตรนะผมเชื่อว่ามูลนิธินะผมบอกให้
มันเป็นอย่างอื่น มันเป็นอย่างอื่น
คือมันนั่นคือมหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่
เขามี authority ที่ต้องนั้น
เกษตร อ่า
เขามาบอกแล้วบอกว่าไอ้ที่ตรวจสอบไปได้เนี่ยไม่ใช่เมตาโบไมด์แต่เป็นสิ่งอื่นซึ่งไม่มีอันตราย
ไม่ถึงเมทิลโบรไมด์มันก็ไม่มีอันตรายเพราะมันย่อยสลาย
เขาอาจจะเข้าใจผิด มันสามารถล้างได้
มันย่อยสลายคือ
เอาง่ายๆเลยนะวิธีให้ข่าวของคุณเนี่ยก็แสดงเจตนาที่
ไม่ล้างได้
ของ
ต้องการที่จะเล่นงานรัฐบาลเต็มที่นะคุณก็พูดรู้อยู่แก่ใจว่า
รัฐบาล